ย้าย เราได้หางเพิงหางมิ้ม ใหญ่ๆมาแบบนี้เลยพี่น้องแต่น่าเสียดายที่มันเป็นหางๆเนาะ มันหางแล้ว มองเห็นน้องเมีย นั่งเสียใจเศร้าโศกเหมือนดังโลกทั้งโลก ทุบพับ พับทุบ ก็สวัสดีสบายดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านเนาะ ตอนนี้คือนาดีก็กำลังย่างไปนะพี่น้อง ไปมัดเข้า มัดเข้าอยู่ทุ่งนา วันนี้กับบรรยากาศดีหลายพี่น้องเลย บดทั้งวันเลย มืดครึ้ม คล้ายๆฝนสิตก กับบรรยากาศ อยู่ทุ่งนา วันนี้มาคนเดียวเหมือนเดิม นาอยู่แคมผานี่แหละพี่น้องบ่แม่นาบ้านกุดควายเด้ ทงที่อยู่แปรผานี้ แต่ว่า เกี่ยวแล้วด่วนแล้ว แต่ว่ามันยังมีตัวที่ ซุกบกคักนะ แล้วกลับมาเกี่ยวอีกได้ประมาณ สองสาม สองสามหอบนี้แหละพี่น้องเลยถ้าว่า คิดไรเป็นหอบ ถ้าเป็นมัดก็ประมาณโอ้น่ามัดคน น่าจะได้อยู่ประมาณสิบมัด แต่ว่าสิกลับเอามามัดพี่น้อง เกี่ยวไว้แล้ว ก็บางคนบางเจ้าก็ยังหมดแล้วพี่น้องเพิ่นก็ยัง เกี่ยวอยู่ เพราะว่าเข้าก็เจ้ายังบ่สุกคักปานใดเนาะ เย็นสบายสาวนา มาส่งตัว สำเนีย โอ้โหสบายดีโชคดี ใกล้สิแล้วแล้วบ่ ยังหลายบ่ อ๋อ มามัดข้าววัวเฮาก็ได้ ยังบ่แล้วอ่ะ อ๋อ โอ้กลับมารอบนี้สุกเบิดแล้วพี่น้องตัวนี้ ตอนนั้นยังบ่สุกคัก เป็นนาของชาวบ้านนั้นดีนี่แหละ นาใกล้เคียงกัน อ๋อเพิ่ง หางย้ายหางแล้ว เพิ่งพี่น้อง เห็นแล้วเพิ่งมันย้ายหางแล้ว เดี๋ยวจะขึ้นเอาก่อน เนาะ อ๋อเดี๋ยวหางเพิ่งมันหางแล้วนี่ เมมันหนีมาแล้ว ดู ไอ้มีความสุข ยัง ตึ๊บ ฮึบ ฮับ มารับปั๊บปุ๊บ เฮ้ ยู มาแล้ว ยาย เราได้หางเพิ่งหางมิ้ม ใหญ่ๆมาแบบนี้เลยพี่น้อง ใหญ่เท่าเว้ย ตอนนี้เราก็ได้หางเพิ่งมาแล้วพี่น้องเว้ยนี่ หางใหญ่เบิ่มเลย แต่น่าเสียดายที่มันเป็นหางหางเนาะ มันหางแล้วเพราะว่าลูกมันที่อยู่ในอันนี้นะในหางมันนี่ใหญ่หมดแล้วมันก็เลย หางแม่มันก็เลยหนีหมดแล้ว ตอนนั้นยังบ่หางตอนที่มาเกี่ยวข้าวมันแต่ว่าเราบ่มีความสามารถที่จะเอามันได้งั้นว่า แม่มันยังยังอยู่เนาะเหมือนอดีตบ่ฮู้วิธีเอาว่าซั่นซะก็เลยว่าบ่ได้เอามันแต่กลับมามื้อนี้แม่น แม่มันหนีมาแล้ว ก็เลยกล้าเอาขึ้นไปเอาอยู่เทิงต้นไม้เลย กะว่าสิเอาหังมันนี่แหละเมื่อ ต้มเฮ็ดเป็นเทียนพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดเทียนเฮ็ดเพิงนี่แหละ เฮ็ดเทียนเทียนแบบเฮาใต้นี่นะเทียนเพิงเทียนไข่นี่แหละ งามใหญ่เบิ่มเลย ต่อไปก็สิไปมัดเข้าก่อนบัดนี้พี่น้อง ยานฝนมาโดนลายก็ได้ เดี๋ยวนั้นดีได้อันนี้น้ำ เพิ่นเอิ้นว่าดอกกล้วยไม้เนาะ เขาว่าสิเอาเมื่อปลูกอยู่เฮือน เอาให้ป้าจ้อยปลูก บางทีเราอยากได้ สำหรับปีนี้แม่น ได้ซ้ำนี้พี่น้องเอ้ยของเขา หมูน้อยบ่ใหญ่ ถ้าปั้นก็น่าจะได้อยู่ประมาณ สามหรือสี่สิบ ถุงนี่แหละ หรือสี่สิบกระสอบประมาณนี้แหละพี่น้องถ้าที่ได้ แล้วก็อยู่เทิงเที่ยงนี่น้ำ มื้อนี้เคยนาดีก็สิไปหอบ ขึ้นมาไว้อยู่บนนี้แหละไว้เทิงเที่ยงนี่แหละ บรรยากาศตอนนี้ลมดีขนาดเลย เข้าสู่ฤดูหนาว แบบสมบูรณ์แล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังแช่ตอกไว้อยู่ ให้ตอกมันน้ำซึมซับเข้าก่อนจะสิไปมัดพี่น้อง ทางพุทธกะ เดี๋ยวเราจะไปมัดเข้าบ้านนี่พี่น้อง ไปหาเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องว่า ให้ใดเนี่ย ที่แม่เฒ่าเกี่ยวไว้เนาะ ว้าลูกป่าน้อย แต่สะอ่อนแห้ง อีต้นมันเด้ น้ำสีแห้งปะละ มีแต่ลูกป่าชิวน้อยพี่น้องเอ้ย อึ๊บเอาตอกก่อน ไปเลาะเบิ่งก่อนบานนี้ เพราะว่ามันสุก ฮะบอนละเล็กละน้อยเนาะ โอ้ น้ำแจหน้าปลาขอนปลาซิวซ่อนดินดองดอง เอาสวิงคอยสอน มาหมกหอนอีตู นา จำหมกป่าสัญญาน้องว่าเฮาสองสิมันแกน หากเป็นแป้นก็ไว้เมื่อใดพร้อมจึงแต่งกัน พอหลังจากเมื่อนั้นเฮาก็ห่างนอกันไป เหลือแต่สัญญาใจ ที่แซ่ในหัวใจ ซื่อ บัดหลายเดือนหลายมือฟังเขาลือน้องเป็นตังสังคมเมืองเปลี่ยนร่างใจเคยตั้งเจ้าเปลี่ยนไป น้ำเจนาป่าคอน พี่น้องเอ้ยก้าว ก้าวเข้าสู่ฤดูแล้งอีกแล้ว เห็นแล้ว ไฮนี้ โอ้ยังมีโตบสุคัก เพิ่นก็เลยบ่ได้เกี่ยวหมดพี่น้องเกี่ยวย้อนเอา แล้วก็จะมีไฮนี้น้ำ นี่ อ๋อ ต้องได้เลาะหาเอาได้นี่ เดี๋ยวจะเริ่มจากไฮนี้ก่อนเลย เติมคำหวานตาม ตาหวานแอวคิ้วคิ้ว จมูกเติม เติมตั้งคิ้ว เมื่อสิบนิ้วเจ้าใส่แหวน นั่งเขียนเสียยิ้มปันในแก่งแหวนติดเทียมดำ เคยสัญญาแสนคำ เจ้าบ่จำ เบิดคน ค่า เขาพาเที่ยวคาราโอเกะ ลืมเพียงนาเซที่เขาคอยเว้าวอน ลมหนาวมาน้ำคอนนาปลาคอน บังแสงนีออนบ่หำหอนหาเขา อายนั่งเหงาบนคันแทนาเซ ได้แค่สองมัดให้นี่ อันนี้ได้แค่สองมัด เดี๋ยวนี้แหละ มัดเข้าแน่นๆเอา พรุ่งนี้แล้วเจ้าสิเข้าแต่งงาน ใจอายเหมือนถูกประหารก่อนทรมานน้ำตา เปียกหมอน ร้อยเปอร์เซ็นต์เรียบร้อย ได้เข้าสามมัด น้อยเดียว เดี๋ยวจะหอบขึ้นไปไว้แล้วก็ บ่มีหยังเลยพี่น้องก็กลับมือเท่านี้ ก็บ่ได้หลายเข้า เพราะว่ามามัดตัวที่แม่เฒ่าเกี่ยวไว้ พอเพิ่นเกี่ยวเมื่อวานนี่แหละแต่ว่ามัน บ่ได้หลาย ยังอีกน้อยนึงทางนี้ก็ได้ด้านนี้ก็ แต่ว่ายังบ่สุกคัก เลยจงไว้มันสุกบ่เสมอกัน เป็นวักเป็นบ้อนเป็นตอนบ้อนละเล็กบ้อนละน้อย เดี๋ยวจะหอบเข้าขึ้นไปก่อนพี่น้องบัดนี้ ไม่ใช่ ตัวเรา พรุ่งนี้เราต้องกลายเป็นผู้แพ้ ทุบพับ พับทุบ อย่างนี้แหละเว้ย นี้ มีไม้คานบ่ นี่ได้ไม้คานมาแล้ว ว่าเดียวเบิดบ่นี่ เอ็นกายลงนอนกอดหมอนเคียงเรา เป็นหน้านวลนาง สดเอา หัวใจเอา ตม เตียงนอนใบเก่า ที่เจ้านั้นเคยหนุนนอน อึ๊บ ปับเปิบปับ ฮึบ ฮึบฮับ ล็อกพับฮึบเอาไปลึบ เรียบร้อย ตอนนี้ก็ขอนั่งเซาสักแป๊บนึงก่อนพี่น้องเลย แล้วจังที่ออกมือ เอาเพลงใหม่ซะพี่น้องเพลงนี้บ่ค่อยถนัด ก็ถือว่าจบไปแล้วพี่น้อง ผลงานที่สองผลงานเพลงที่สองเนาะ ก็สิโจไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเกินนาทีก็สิได้กลับบ้านกลับบ้านนี้ เดี๋ยวสิค่ำ สิมืด ไป ตอนนี้บรรยากาศ มืดครึมๆอยู่ ยังมืดครึมคือเก่า เดี๋ยวจะน้อยฝนสิตกมาอีก ขากลับนี้ก็ว่าสีเลาะไปไปหาเลาะควางแห่ควางอย่างเลยพี่น้องหาอยู่หากินเมื่อนะ คิดว่าได้ถ้าสิเป็นไปได้ถ้าสิมีปูมีป่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้ติดตามได้นะ อี พี หน้าพี่น้องเอ้ยไปออกเดินทางบาทนี้ ขากลับนี่สิชื่อจังใดเนาะพี่น้องเนาะนี่อันนี้ก็บ่อยากให้มันเป้มันเพะบ่อยากให้มันมุ่นนะ อยากให้มันอยู่ในสภาพเดิม บางทีอาจจะเมื่อแล้วบ่ได้เฮ็ดหยังก็สิแขวนไว้ ไว้เอะ แขวนไว้โซว่าซั่นซะ มิมใหญ่เบิ่มเลย